เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic ปี 2002 ครับ นะครับ รีวิวดูกันรอบๆครับ สวยงามครับ ล้อก็สวย ไฟก็สวย สีสันก็สวยตามรูปนี้เลยนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทครับ Civic Dimension ES เครื่อง D17Z นะครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ service มาครบๆ เครื่องเดินนิ่งครับ เงียบเบา น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เกียร์เข้านิ่มครับ ไม่มีหลุด สภาพสีก็ 70% นะครับ ยางขอบ 17 ครับผม แม็กเวิร์ก S1 นะครับ โช้คโหลดนะครับ อัดน้ำมันจัดทรงมาสวยๆหนึบๆ ไม่ย้วยครับ ภายในก็สะอาดครับ เบาะไม่ขาด มีวิทยุจอ2 DIN แอร์เย็น เพลงเพราะครับ ภาษี 65 ภาษีไม่ขาดครับ เอกสารชุดโอนมีครบ มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยครับ ราคานี้ 79,000 บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูคันนี้อยู่ที่นนทบุรีครับ บางบัวทองนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ สภาพดีครับ ภายในห้องเครื่องก็สวยๆเลยครับ ตะเข็บซ้ายขวาสูงโช้งครับ เรียบๆ ไม่มีรอยยับรอยซ่อมครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ